แต่ว่าตอนนี้อะลองจกอันนี้ก็แล้วกันเนาะ
เอาครับได้ครับก็ฉันเชิญครับคุณนาย โอ้ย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 คุณนายเป็นยังไงคุณนาย
เกียร์ตาม เกียร์ยังนี่
โอเคกี่ซีครับ
สีเลยบ่
จ้า
แห้งฉีด แห้งปลอดภัย แห้งหอม สเปรย์แอลกอฮอล์แพนแคร์เด้อจ้า
เอาคุณนายอย่างติดข้อครับ
โอ้ยเมียติดข้อดอกมันเป็นการทักทาย
โอ้
อัน จะมักจกสิเนี่ย
เอา ค่อยๆมาโจ๊กหลักใส่ข่อยเฮ็ดหยังมันอาชีพข่อยแหม
เอ้าโหลมันจกยากปะเนี่ย
เอ้า เป็นหยังครับอยากลองโจ๊กบ่ครับ
ได้อยู่บ่
คุณนายอยากโจ๊กก็โจ๊กได้ตัวครับ
ได้อีหลีติ
เอ้าได้ตัวครับ
แต่ว่าอันเกียร์มันคือหลายเกียร์แท้แล้วอันนี้มันเกียร์อีหยังนี่
โอ้ อันนี้เกียร์โยกครับ
เรามันโยกแห้งบ่
เอ้า โยกแห้งก็ได้ตัวครับนี่มันแรงมากมันไหลโยกโยกโยกสิก็ได้ครับ
มันโยกทีเด้บ่
โอ้ยแห้งยังโยกได้ที่สิเหลือบ่ครับโยกจึ๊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 กได้หรอครับ
หมายถึงคนนั่นแม่
โอ้ยคุณนายมาหาว่าอุสีนะครับ กังเว้นจากแสกจังสิ ไม่ได้หรอกครับ ได้อยู่ครับ ที่ได้อยู่ครับ
แต่ว่าตอนนี้ลองจกอันนี้ก็แล้วกันเนาะ
เอาครับได้ครับก็ฉันเชิญครับคุณนาย โอ้ยโอ้ยโอ้ยคุณนายเป็นยังไงคุณนาย
เกียร์ตาม เกียร์ยังนี่
โอเคกี่ซีครับ
สีเลยบ่
จ้าสีเลยครับ โอ้ต่ำเรื่องแล้วบอลมาดิ
เลิกเติบ
โอ้ย
ไอ้ต้น
มึงเห็นหยังอยู่นี่ฮะอีหยังสีสีอีหยังเกียร์สีหยัง
ก็คอยถือเกียร์สี
เกียร์สี แล้วอีหยังลึกๆฮะ
มันต้องใส่ลึกๆแบบเกียร์สีอ่ะ
แม่ครับเกียร์ขวาไม่ต้องเข่าเลิกๆครับนี่ครับ
เดี๋ยวเราก็โอ้ยเรื่องมัน
โอ้ยยังครับยังครับยังครับคุณอ่ะ
มึงเขาเขียเมียกูเป็นบ่
บอครับ
แบบนี้มึงต้องโดน
บอครับบอครับ
โอ้ยมึงหลบ
บอได้หลบครับบอครับโอ้ยคุณอาใจเย็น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 ครับ
มึงสูงเป็นบ่
บอครับบอ
สูงเป็นบ่
บอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยสาวสาว
อีหยังนี่ มึงสองคนสิลุ่มกูเป็นบ่
โอ้ยบ่ได้รวมเดี๋ยวไอ้เนี่ยมันโคตรงาน
ครับแม่
ไอ้ต้นอันนี้ไอ้ทิดออดแล้วผมมาเห็นงานใหม่ให้มาจกหิน
ฮะ อีหยังแพนอีหยังจกหินจกหิน
โอ้ยโอ้ยอายเขามาเห็นงานจกหินแต่ว่าหินของน้องน่ะไม่ให้ผู้ใดจกดอกให้อายจกผู้เดียว
ไอ้บ้านเนี่ย ต่อไปเนี่ยหน้าที่เจ้าต้องคอยดูแลสอดส่องคอยรายงานคอยตลอดเข้าใจป่ะ
เข้าใจแล้วครับ
ชอบไปจกหินกันทอง
โอ้ยโมไปเฉียงเลยครับโอ้ยหา
เกือบตายเลย
โอ้ย
มากปาก
ไอ้ปานเทพ
โอ้ย
ไอ้แค่ยังจกแนวกินคอยบอกนี่คอยยังไม่ได้กินอยู่ได้ไอ้
โอ้ยแค่ข้ามสองคำรู้สึกกับแก้มนะ
บ่ได้ไปเฮ็ดเวียกเลยไอ้ไปนี่เราก็กินหลายครั้งแล้วไอ้นี่
โอ้ย
เวียกงานการสร้างบ่ค่อยสิเฮ็ด
แค่ข้ามสองข้ามของห่วงเนาะ
ไปเจ้าของบ้านเขายังบ่กินอยู่
เฮ้ย เฮ้ย
เป็นหยังไรต้นคือเบิ่งหน้าเครียดๆเดี๋ยวนี้
กลุ้มใจเรื่องเมียดิ อีแต้แว้ดนะ อ้ายว่ามันต้องมีสู่แน่นอนเลย
บ่มั้งอ้ายเป็นหยังอ้ายคือสิคือจังซั่นล่ะ
ก็เมื่อก่อนเนี่ยอ้ายวิดีโอคอลหามัน มันรับตลอดมันเปิดกล้องให้อ้ายตลอดเด้แต่ว่าเดี๋ยวนี้อ่ะไม่ได้บอกว่ากล้องพังกล้องพัง
อืม
อ้ายว่าต้องมีสู่แน่นอนเลย
อืม ก็ เอาสิติล่ะอ้ายถ้าว่ากล่องพังอ้ายก็ฟังเสียงหลอกข้างเอาติล่ะว่าเราอยู่ไส
ที่ไหนอ่ะ
เอ้าก็อย่างตอนนี้โทรเช็กเบิ่งติล่ะว่าเราอยู่ไส
อ๋อ ลองโทร ฮัลโหลแต้แว้ด อยู่ไสนี่
อยู่บ้านซักผ้าอยู่
ฮัสซันขอฟังเสียงเครื่องซักผ้าเนี่ย
ฮะ
ขอฟังเสียงเครื่องซักผ้าเนี่ย
เออ ได้ยินแล้วบ่
โอเค มือยังดอกโทษเซ็กโทษเซ็กซื่อๆสังนี่ละ
โทรเช็คอีกแล้ว โหล
แต่บ้านอยู่ไสเนี่ย
อยู่บ้านแล้วเนาะซักผ้าอยู่นี่ ได้ยินบ่
นี่แล้วสังนี่ละ
เออ โทรเช็คตลอดเลย
ฮัลโหลแต้แว้ด เห็นอย่างอยู่ ซักผ้า ซักผ้าเสียงคือสั่นแท้ บ่แมนหมายถึงเสียงเจ้าอ่ะมันคือสั่นแท้ มาเทพ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยผีหลอกผีหลอกเฮ้ยผีหลอกแข่งเล่นตกใจหมดโอ้ยโอ้ยโอ้ยก็อุ้ย
อีคุณนายไปใส่
ก็คือว่าบอกมาได้ครับ
บอกว่าได้
ครับ
ยังบอกว่าได้
พอดีผมสัญญากันไว้แล้วครับ
สัญญา
แม่น
สัญญาอย่าง
ก็คือว่าคุณนายบอกว่าสิให้เหล้าข่อย2 ขวดครับคันข่อยบอกไปมันผิดสัญญามันบ่ดีครับ
อ๋อเป็นสัญญาว่าดี
ครับ
ถ้าสั้นนะขันเจ้ามาบอกคอยสิไล่เจ้าออก
อุ้ย บอกแล้วบอก
บอกมา
ก็คือว่าเห็นคุณนายแบกเครื่องซักผ้าไปแต่เช้านะครับแบกเครื่องซักผ้าไปแต่เช้านะครับ
แบกเครื่องซักผ้า
แมน